สวัสดียามเย็นครับผม มาดูกิจกรรมนะครับ ยามกลับบ้านเมื่อไหร่ก็จะมีกิจกรรมของคุณยาย วันนี้คุณยายเป็นสีวินวินนะครับ
เอาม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 า
คุณยายเป็นอาการสีวินวิน ก็เลยให้หลานช่วย ก็จะมี เป็นทุกวันพระนะครับ แกก็จะไหว้อ้าวแกบอกไหว้กระไดว่านั้นอันนี้เป็นคนแก่เขานะครับ แต่โบราณโบราณอะไรของเขาแหละอันนี้ก็จะมานั่งไหว้พระ
มื้อวันพระวันศีลพ่อผู้ขาคือทำไมว่าซาแม่บ่
อันนี้วันพระ
ขอน้ำหลวงน้ำหลวง พ่อโสธรปู่โสธรหลวงพ่อคุณค่า สุผู้สุองค์รักษารักษาลูกหลาน เกิดการงานและที่เกิดที่ นี้มีที่หาของครอบครัวให้อยู่ดีมีแรง สาธุ
เอาขึ้นเทิงน่ะ
อันนี้มันสูงก็
คือเทียยายก็ไว้นี่ล่ะยายขึ้น
อ๋อ
เอาไว้นี่ก่อนก็ได้ไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไว้ตรงนั้น
บ่ได้ ไว้
เอาของเก่าออกก่อน
เขาว่างมัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะทำใหม่ พ่อจะเอานาฬิกาออก แล้วทำเป็นที่ไว้ดอกไม้เนาะมาดิ
ทำผัก
เดี๋ยวทำเอา
ถ้ามาไว้ถึง
เอาของเก่าออกก่อน
ยายก็เอาไว้ตั้งนี้ล่ะยาย สาธุ ผู้ขา
ผู้เฒ่านะครับ
หลวงปู่
ป้อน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 
สุวรรณ ขายยังล่ะ
มันเปิดไฟได้เด้ล่ะตู้โชว์น่ะ
ขายไป
แม่นไฟตู้โชว์
ยายก็ไว้แค่นี้แล้วยายขึ้นบ่กล้าขึ้นบ่กล้าขึ้นบันไดม้อยดอกบ่กล้านั่น
เดี๋ยวเราก็เอาของเก่า เออนั่นล่ะขึ้นซ้ำนี่ล่ะ ทำเอาของเก่าออกก่อน
จังไดอีกบัดนี้อู้ยพ่อปิ้งอันนี้ไว้ลืม นี่ใหม่ละบัดนี้ ย่างอันนี้ไว้ย่างอันนี้ไว้ตายกูลืม แม่มนี่ โอ้ปลาหมึก ย่างปลาหมึกนั่นพอดีเลยวะเออบ่ไหม้บ่ไหม้บ่ไหม้ โอ้ได้การได้การได้การ เดี๋ยวก็มันนี่ มีหมูย่างครับกับ ปลาหมึกหมึกปีกหมึกยักษ์ย่างว่าซ่านเออก็สิกินห่อเมี่ยงกินล่ะเออลองเบิ่งคือเป็นตาแซ่บบ่ เอาไหมเอาไหม โอ้เก็บใหม่เก็บบ่ได้กิน ฮ้าย
รถแคมไปไหวนี่ก็ได้ หรือยายอยากไหวเอง
ว่ายัง
ไปแล้ว
ฮะ
ฮะ
ว่ายัง
ไป ไหวรถเดี๋ยวไหวรถ
ว่ายัง ไหว้รถ รถแม่ไปไหว้แล้ว
อ๋อ
อืม
หลาน
เพิ่
เรียบร้อย
น้อยแม่บูชาแล้ว
นว่าไหว้รถเพิ่นว่า บูชารถวันพระก็สิมีไหว้รถไหว้หยังเพิ่นว่า
เดี๋ยวเราเอาไป
เพิ่นผู้เฒ่าพา เฮ็ดเนาะ เพิ่นก็สิ ไหว้ เพิ่งเที่ยเพิ่นก็มาปีนเด้ ปีนขึ้นเด้ รถก็สูงๆ เนาะ อ๋อ ปีนขึ้นได้เฉยนะมัน เอ้า เพิ่นก็สิมาขึ้นมานั่งไหว้ของเพิ่น จมของเพิ่นก็ค้ำคูณนี่ล่ะ อันนี้ก็คือว่าค้ำคูณเติบอยู่ ก็ถือว่าถืกเลขนำจังๆ ก็คักอยู่ดอก หลายงวดอยู่ ถืกเลขนำก็ได้ เบิ่งเอาละกัน เอา จักสิตัวใดล่ะบัดนี้ คิดว่ามันสิมันตัวนี้ จองมาหาตัวนี้ แล้วก็จองมาหาตัวนี้บ่ นี่ หรือสิเป็นเลขล่าง หรือสิจองมาหาตัวนี้บ่ หรือสิจั่งใด หรือสิเป็นตัวนี้ โอ้ย เอา จับใส่เอาเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> หมานไผหมานมัน อ่ะ เดี๋ยวพ่อหั่นเองบัดนี้ อีหล่า มา อ่ะ เดี๋ยวจะฟ้าว จะฟ้าว วางไว้ก่อน หั่นตัวนี้ก็แล้ว เดี๋ยวมานี่กัน เอาวางไว้กัน วางไว้กัน วางไว้กัน
เดี๋ยวเขาเฮ็ด
อ่ะ เฮ้ย นี่ยังอีกบ่เนี่ย นี่เดี๋ยว โอ้ ใส่เนี่ยจ่องครับ โอ้โห ปีกหมึกเงื่อง ฮ้อน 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 โอ้ เอาก็คือบ่ใส่ส้อม นี่ โอ้ ลืมใส่ส้อม แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บเอาเด้อครับเด้อ เดี๋ยวส่งคือสิแซ่บอยู่ดอกเนาะ บ่เนาะ นั่นแหละ เนี่ยขาวจุนๆ อยู่ บ่ต้องหมักหยังหลายเด้อครับเนาะ ปลาหมึกนี่เนาะ เจ้าล้างจักหน้อยหนึ่ง เสร็จแล้วเจ้าก็เอาซีอิ๊วดำนั่นล่ะ ซีอิ๊วดำหวานน่ะเด้อ ไปหมักมันเนาะ ใช่ เดี๋ยวนี้จืดอยู่ จิ้มพอดี จักนาทีเหรอลูก
5
เอาสักสอง อีกสัก 2 นาที บ่นัวปานใด
น้ำจิ้มน้ำบ่ได้ดอก
มักฟ้าวโพด เอานั่นดิ ไทแขกมาแล้ว
เดี๋ยวอุ่นอีกจักหน่อย ห่อหมก ว่าเดี๋ยวบ่มา เสียค่าเบียร์อีกแล้ว ไทแขกบ่มา เวลาไปซื้อเบียร์แล้วหนูแม่นเด้อ
ให้แขกเปิดประตูบ้านเอง
ให้แขกมาแล้ว
เปิดประตูบ้านเองเลย
เอาเอง เปิดเองเด้อ
ไปคุณแล้วก็ได้ ย่างไปคุณแล้วก็ได้ ให้มันครบแปดเลย
ให้แขกเอ้ย อยากเข้ามา
ให้มันครบแปดแล้วกันครับ อันฝากคน
เปิดเองเปิดเอง โอ้ยทานไหม ที่สีลาย ก็แตก
ลงมาสิ
เอา สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าเอาคุณมาเห็นสองคนหนึ่ง
สองคนคนที่สามยังไม่ลงจาก
สวัสดีค่ะ
ไปใส่
แล้วคนที่สี่เดบ่ได้อยู่ไปเรียนบ่ได้บ่มาบอก
มากินกันเนี่ยเอาคุณยายกินข้าวกินยา
บอก เห็นงานเด้
โอ้ยงานอย่างเงี้ย
ข้าวคุณยาย
ลืมบอกกัน
ต้องกินข้าวก่อน
ว่าเดี๋ยวต้องไปอีกรอบเย็นพอเขาจมเลยบ่โทร
ว่ากันไปนะ ไป
ว่าสิไม่กิน
ไปหาข้าวไหมแล้ว
ก็มีละ
สาวมากินข้าวก่อนนะ7 นาทีหรอไปหาข้าวหาข้าวมาให้ยายไปลูกไป
พอดีเราข้าวพอดีเลยให้ขนมตาลนี่
เอาไปขาย10 บาท
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี เอาบักเต้าให้ขนมเต้า
ป้านางสวัสดีครับโอ้เด็กเขาช่อง YouTube ด้วยนี่ป้านางนี่
เขากล้อง YouTube เด้
ครับน้องแมทนี่โอ้น้องแมนน้องแมนมานี่วันหรือแมนหยังนี่สวัสดีครับ
ไปต่อยรถโอ้ยบ่มีเวลาไปต่อยหรอก
มินว่าติ
คนว่ามันหน่อยเนี่ยนี่
บ่ได้ไปสร้างเขาซอยลูกไผ่ซื่อๆแต่ว่าลืม
อ่ะสิได้ย่างหมูย่างปลาหมึกต่อเนาะคลิปนี้ก็เอาขอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะฝากติดตามฝากกดไลค์ฝาก Subscribe กับช่องน้อยๆนี่เด้อ
นี่แหละไปเบิ่งเบียร์มาให้จะสามขวดเด้อ
ตาลมันเนี่ย้
ครับเด อขอบคุณหลายๆครับ
เดี๋ยว